ขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์ FV หนึ่งหนึ่งห้า ถอดท่อไอดีออก ถอดหัวเทียน ถอดโบลต์ยึดฝาครอบฝาสูบ แล้วถอดฝาครอบฝาสูบและประเก็นออก ถอดโบลต์ยึดมอเตอร์สตาร์ทและถอดมอเตอร์สตาร์ทออก ถอดโบลต์ยึดฝาครอบล้อแม่เหล็ก ถอดฝาครอบล้อแม่เหล็กโดยใช้ค้อนพลาสติกเคาะเบาๆ ถอดประเก็น และบูทฝาครอบล้อแม่เหล็กออก ถอดเฟืองสะพานมอเตอร์สตาร์ท หมุนล้อแม่เหล็กให้ mark ขีดที่ล้อแม่เหล็กตรงกับ mark ที่แท่นเครื่อง และ mark ขีดที่เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวอยู่ในแนวระดับเดียวกับฝาสูบ ถอดปลั๊กอุดตัวดันโซ่อัตโนมัติ และคลายตัวดันโซ่อัตโนมัติแล้วถอดตัวดันโซ่อัตโนมัติออก ถอดโบลต์ยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว และถอดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออก ถอดบูชเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวและสลักล็อกเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออก ถอดโบนยึดฝาสูบด้านข้าง คลายน็อตยึดฝาสูบโดยคลายในทิศทางทะแยงมุมแล้วถอดออก ถอดฝาสูบออกโดยใช้ค้อนพลาสติกเคาะเบาๆ ถอดประเก็นฝาสูบและบูชฝาสูบออก ถอดยางรองโซ่ขับเพลาลูกเบี้ยว ถอดเสื้อสูบและบูชเสื้อสูบ ถอดประเก็นเสื้อสูบออก ใช้ผ้าสะอาดอุดห้องแคร้ง และถอดคลิปล็อกสลักลูกสูบ ใช้เครื่องมือพิเศษถอดสลักลูกสูบและถอดชุดลูกสูบออก จับยึดล้อแม่เหล็กด้วยเครื่องมือพิเศษตัวล็อกล้อแม่เหล็กแบบสายพาน แล้วถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็ก ติดตั้งเครื่องมือพิเศษตัวถอดล้อแม่เหล็กเข้าที่ล้อแม่เหล็ก ใช้ประแจปากจายจับยึดตัวถอดล้อแม่เหล็ก แล้วขันโบลต์อัดปลายเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อดูดล้อแม่เหล็กออก ถอดล้อแม่เหล็กและเฟืองคลัตช์สตาร์ท ถอดลูกปืนเฟืองคลัตช์สตาร์ท ถอดโซ่ราวลิ้น เปิดฝาปิดไส้กรองน้ำมันเครื่องและถอดไส้กรองน้ำมันเครื่อง ถอดโอลิงไส้กรองน้ำมันเครื่อง ถอดสวิตช์ไฟบอกเกียร์และถอดสลักสวิตช์ไฟบอกเกียร์ ถอดสเตอร์หน้าโดยใช้เครื่องมือพิเศษตัวจับยึดสเตอร์หน้าแล้วคลายโบลต์ยึดสเตอร์หน้า ถอดโบลต์และแผ่นล็อกสเตอร์หน้า แล้วถอดสเตอร์หน้าออก ถอดก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง คลายโบลต์ยึดฝาครอบคลัตช์ในตำแหน่งบูชฝาครอบคลัตช์ แล้วคลายโบลต์ยึดส่วนที่เหลือถอดโบลต์ยึดฝาครอบคลัตช์ ถอดฝาครอบคลัตช์ออกโดยใช้ค้อนพลาสติกเคาะเบาๆ ถอดประเก็นและบูชฝาครอบคลัตช์ ถอดลูกปืนกดคลัตช์ ถอดแขนเขี่ยแขนกดคลัตช์ ถอดตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง ใช้เครื่องมือพิเศษจับยึดแผ่นกดสปริงคลัตช์และถอดน็อตยึดคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ และถอดน็อตยึดชุดคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ ใช้เครื่องมือพิเศษจับยึดคลัตช์แรงเหวี่ยงและถอดน็อตยึดคลัตช์แรงเหวี่ยง ถอดผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงและแหวนรอง ถอดชุดจานคลัตช์แรงเหวี่ยงและชุดคลัตช์เปลี่ยนเกียร์โดยถอดออกพร้อมๆกัน ถอดแหวนรองชุดคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ ถอดโบลต์ยึดแขนล็อกลูกเบี้ยวเกียร์และถอดแขนล็อกลูกเบี้ยวเกียร์ออก ถอดโบลต์ยึดแผ่นล็อกตำแหน่งลูกเบี้ยวเกียร์แล้วถอดออก ถอดชุดเพลาเปลี่ยนเกียร์และแขนเขี่ยเกียร์ ถอดสลักล็อกแผ่นล็อกตำแหน่งลูกเบี้ยวเกียร์ ถอดปั๊มน้ำมันเครื่อง ถอดบูชปั๊มน้ำมันเครื่อง ทำการแยกแท่นเครื่องโดยคลายโบลต์ยึดแท่นเครื่องและถอดโบลต์ยึดแท่นเครื่องออก ติดตั้งเครื่องมือพิเศษตัวแยกแคร้งเข้ากับแท่นเครื่องด้านซ้าย โดยติดตั้งแขนของตัวแยกแคร้งให้ทำมุมเป็นรูปตัว วาย ปรับโบนยึดให้แกนกดอยู่ในแนวระดับ ตั้งตรงกับปลายเพลาข้อเหวี่ยง ขันโบนกดปลายเพลาข้อเหวี่ยงทีละน้อยจนแท่นเครื่องแยกออก ถอดเครื่องมือพิเศษออกจากแท่นเครื่อง ถอดแท่นเครื่องข้างซ้ายออก ถอดสลักก้ามปูเกียร์ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองออก ถอดลูกเบี้ยวเปลี่ยนเกียร์และก้ามปูเกียร์ออก ถอดเพลาสเตอร์และเฟืองเกียร์ตัวตามออก ถอดเพลาขับและเฟืองเกียร์ออก ปลดสปริงคันสตาร์ท ออกจากตำแหน่งคล้อง ถอดชุดเพลาคันสตาร์ทและแหวนรองออก ถอดบูชแท่นเครื่อง ทำการถอดเพลาข้อเหวี่ยงออกจากแท่นเครื่องข้างขวาโดยใช้เครื่องมือพิเศษ ตัวต่อตัวประกอบเพลาข้อเหวี่ยง ติดตั้งเครื่องมือพิเศษตัวแยกแคร้ง เข้ากับแท่นเครื่อง และทำการปรับระดับ ขันโบลต์กดปลายเพลาข้อเหวี่ยง แยกเพลาข้อเหวี่ยงออกจากแท่นเครื่อง ถอดเครื่องมือพิเศษออกจากแท่นเครื่อง ทำการถอดลูกปืนพันข้อเหวี่ยงข้างขวา และเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องโดยใช้เครื่องมือพิเศษ ตัวถอดลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง ขันโบลต์ดึงแผ่นยึดลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง ติดตั้งชุดขาดึงลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง และทำการปรับระดับ ขันโบลต์กดปลายเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อทำการถอดแยกลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงและเฟืองขับปั๊ม